You could touch.
สวัสดีครับวันนี้เราก็มาอยู่เกม Line Ranger กันอีกแล้วนะครับอ่าซึ่งวันนี้ผมก็จะมาเปิดกาชาเช่นเคยนะฮะมาลุ้นกันต่อนะครับซึ่งก็นั่งรออีเวนต์มันอยู่ก็มีตัวใหม่มาแล้วนะฮะก็มีตัวใหม่มาสี่ตัวนะครับแล้วก็มีอีเวนต์ก็ถ้าใจความไม่ผิดก็คือน่าจะเป็นแบบโอกาสเปิดได้ตัวใหม่สี่ตัวแหละฮะเพิ่มขึ้นนะก็ไปเปิดกัน ตอนแรกก็กะจะเปลี่ยนเป็นภาษาญี่ปุ่นแต่เบื่อแล้วเอาเป็นภาษาเกาหลีดูมั่งนะฮะก็ร้อยเพชรก็เนี่ยตัวใหม่สี่ตัว เฮ้ย ท่องคาถาก่อนทำใจ ไอ้ปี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 ใหญ่ปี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 เพียงโอเคเราปีกันเรียบร้อยแล้วนะฮะก็กดไปหนึ่งร้อยเมตร โอเค เอาก็มาลุ้นกันนะ มาลุ้นมาลุ้นหมุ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 นมาแล้ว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  ห้าดาวห้าดาวห้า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 อู้ อีกแล้วอีกแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ย อืมอืม อืมมวยไทยสุดยอด มันเป็นอะไรที่สุดไปเลยนะพี่เฮ้ยเจ้า ตัวฟรีไอ้สัสเอ้ย เฮ้ย ตัวฟรีเลย อืมกูจะเอาหัวเข่าโต๊ะแต่เดี๋ยวโดนแต่เดี๋ยวโดนหูฟังกดไปกดไป โอ้ยกูสาดีใจ อะไรเนี่ยแต่ยังดีนะฮะที่ได้สี่ดาวกับห้าดาวนะฮะไม่ได้สามดาวหรือสองหรือหนึ่งเลย ก็โอเคนะฮะก็บ๊ายบาย โอ้